สามสิบ มกราคม เป็นเส้นตายที่นายภักดีโพธิสิริ คณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ หรือปปช.ขีดเส้นตายให้นายสรยุทธสุทธจินดา ผู้ถูกกล่าวหาในคดียักยอกเงินค่าโฆษณา ของบริษัทอสมทจำกัดมหาชน จำนวน หนึ่งร้อยสามสิบแปด ล้านบาท ให้มาพบและนำตัวยื่นฟ้องต่อศาลตามขั้นตอนต่อไป คดีนี้มีผู้ถูกกล่าวหาประกอบด้วย นางพิชชาภาหรือชนาภาเอี่ยมสะอาด เจ้าหน้าที่ธุรการระดับ ห้า สำนักกลยุทธ์การตลาด บริษัทอสมทจำกัดมหาชน นายสรยุทธสุทธจินดา กรรมการผู้จัดการบริษัทไร่ส้มจำกัด และนางสาวมณฑาธีรเดช เจ้าหน้าที่บริษัทไร่ส้ม รวมไปถึงบริษัทไร่ส้มด้วย โดยผู้ถูกกล่าวหามีความผิดตามพรบว่าด้วยความผิดพนักงานในองค์การ หรือหน่วยงานรัฐ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสอง มาตรา หก แปด สิบเอ็ด ประกอบประมวลกฎหมายอาญา มาตรา แปดสิบหก และ เก้าสิบเอ็ด ส่วนกรณีนายสรยุทธนั้นกระทำการโฆษณาเกินเวลา ขณะจัดทำรายการออกอากาศทางสถานีโทรทัศน์ช่อง เก้า อสมท ระหว่างปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า โดยไม่ชำระค่าโฆษณาเกินเวลาให้กับบริษัทอสมทจำกัดมหาชน รวมทั้งสิ้น หนึ่งร้อยสามสิบแปดล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่น บาท สำหรับอัตราโทษในคดียักยอกทรัพย์นั้นมีความผิดตามพรบว่าด้วยความผิดพนักงานในองค์การ มาตรา หก ฐานพนักงานเรียกรับสินบน ระวางโทษจำคุก ห้าถึงยี่สิบ ปี หรือตลอดชีวิต หรือประหารชีวิต และปรับตั้งแต่ สองพัน บาท ถึง สี่หมื่น บาท มาตรา แปด ฐานเป็นพนักงานใช้อำนาจหน้าที่โดยทุจริต หรือทั้งจำทั้งปรับ มาตรา สิบเอ็ด ฐานพนักงานปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ จำคุก หนึ่งถึงสิบ ปี หรือปรับตั้งแต่ สองพัน บาท ถึง สองหมื่น บาทแต่กรณีของนายสรยุทธนั้นไม่ใช่เจ้าหน้าที่ของรัฐ แต่หากพบว่ากระทำความผิดจริง ก็ต้องได้รับโทษ สองในสาม จนถึงวันนี้ได้ขยับเข้าไปใกล้กระบวนการในชั้นศาลเข้าไปทุกที หลังอัยการสูงสุดเห็นพ้องต้องกันกับปปช.ควรส่งฟ้องผู้ถูกกล่าวหาทั้งสี่ราย คดีนี้จะลงเอยอย่างไร กระบวนการยุติธรรมเท่านั้นจะเป็นผู้ให้คำตอบ พิชามนสำราญวงศกุล รายงาน